มาค่ะ วันนี้จะมาพามาดูกุหลาบที่บ้าน แก้เหงาช่วงโควิดอยู่บ้านเนาะ อันนี้จะเป็นสองต้นที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ ต้นหนึ่งจะเป็นสีขาวครีมครีมนะคะ ตัวนี้ นี่ก็เพิ่งตัดดอกไป เวลาตัดดอกเนี่ย เราก็จะป้ายเนี่ยเห็นไหม ไว้กันไม่ให้เขาเจอโรคราดำนะคะ เวลาเรารดน้ำหรือว่าเจอฝน ต้นใหม่เนี่ยเราก็จะพักไว้โซนหนึ่ง หรือว่าต้นที่ไม่ค่อยแข็งแรง จะไม่เอาไปรวมกับโซนที่ที่ปลูก แต่ก็ได้แดดเหมือนกันนะ ตรงนี้ ต้นนี้คือ เอ่อ นี่ดูป้าย Diamond Jubilee นะคะ ก็พุ่มกำลังดีเนาะ รอเขาออกดอกอีกรอบหนึ่ง ทีนี้มาถึงต้นนี้ นี่กำลังแตกกิ่งเลย คือเราอะอยากได้กุหลาบสีแดง อันเนี้ยก็เลยจะเป็นกุหลาบอิตาลีนะคะ นี่ก็รอเขาออกดอกอยู่ อันนี้คือเนี่ยมาดูป้าย อืม นี่ อันนี้คือ วาเลนติโน่จ้าสีแดง รอดูว่าจะแดงไหม ยังไม่เคยได้ดอกนะคะ ซื้อมามีแต่ต้น แต่ว่าต้นสมบูรณ์นะคะ กิ่งเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เวลาซื้อกุหลาบเนี่ยก็คือจริงๆอยากให้ดูต้นมากกว่ามีดอกติดมาเนาะ ถ้าต้นแข็งแรงเนี่ย ดอกก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวไว้มีดอกก็เดี๋ยวพามาดู อ่ะ ต้นนี้นี่บอกไว้เลย ตอนแรกมาถึงเนี่ยมีแต่ก้าน ที่เคยโพสต์ไปว่าได้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้นเนี้ย แอบผิดหวังกับร้าน แต่ว่านี่ก็พยายามมาบำรุงนะคะ ใบที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือบำรุงเองนะ ก็เลยไม่มีโรคแล้ว ตอนแรกได้มาแบบโหน่าสงสารมาก ต้นนี้คือคอเดตจูบิลี่นะคะ จะเป็นกุหลาบสีออกส้มๆ เนี่ยเรากำลังรอดูอยู่ มันจะเป็นกุหลาบหลายสีอะจริงๆแล้วอะ เหมือนตอนอ่อนๆจะเป็นสีนึง ตอนบานเยอะๆก็จะเป็นอีกสีนึง เนี่ยเราก็เลยรอดูเนี่ยเขาให้ดอกมาละ แสดงว่ารอดแล้วนะคะ ที่ตอนแรกไม่กล้าเปลี่ยนกระถางเลยนี่คือกระถางเก่านะคะ ก็รอ ถ้าต้นไหนที่ไม่ได้มีชื่อแขวนมาเนี่ย เราก็จะทำป้ายเอง นี่ เลือนๆนิดนึงนะ ก็เขียนใหม่ได้ เดี๋ยวไปดูต่อ อันนี้ ต้นโปรดเลย นี่คือ Toffee Rose ค่ะ ออกดอกเรื่อยๆเลยนะคะ ต้นนี้ นี้ก็จะเป็นดอกตูมอยู่นะ เพราะว่าตัดไปแล้วส่วนหนึ่ง กุหลาบนะคะ ยิ่งตัดยิ่งยิ่งงามนะคะ นี่ก็จะแตกไปเห็นไหม อันเนี้ย นี่เขาเติมแตกใหม่ อืม นี่ก็แตกใหม่ Toffee Rose อ่า ตัวนี้จะเป็นเหลืองๆหน่อยนะ อันนี้จะเป็นโทนสีเหลือง นะคะ จะเป็น เอ่อ เหลืองเฉลิมพระเกียรติ ดอกจะเป็นพวงเนาะ นั่นแหละ เขาจะออกดอกมาทีนึง เขาจะมีดอกเล็กๆ ข้างๆแซม เวลาบานเนี่ย ถ้าบานพร้อมๆกันก็จะคล้ายๆอันนี้ นะคะ หอมดอกเล็กไม่ใหญ่ อาจจะเป็นเพราะต้นมันเล็กด้วยหรือเปล่า เพราะต้นนี้เราได้มาจาก Shopee ต้นแบบเล็ก ก็มาบำรุงบำรุงใบมันให้มันมีดอก ตอนนี้ก็มีดอกเยอะเลย แต่เป็นดอกเล็กๆ หอม สดชื่นตอนเช้า คือจะบอกว่าถ้าบานใหม่ๆเนี่ยจะสีนี้ บานไปเรื่อยๆก็จะเริ่มขาว <laughs> ขาวแบบนี้นะคะ ต้นถัดมาก็ยังเป็นโทนสีเหลืองอยู่นะ นี่คือเบียทริสนะคะ เพิ่งออกดอกมาหนึ่ง นี่รอรอเขาสมบูรณ์ก่อนเนาะ ต้นนี้จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจริงๆได้มาเป็นต้นเล็กด้วย แต่ว่าออกมาทีก็สวยนะ ก็พยายามบำรุงใบอยู่นะคะ ใบยิ่งเยอะก็จะยิ่งทำให้เขาสะสมอาหารได้ดี ดอกก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะจ๊ะ ถัดมา ถ้ายังเป็นโทนสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นอลิซาเบธ สจ๊วตนะคะ ก็ยังไม่ค่อย ยังไม่เคยเห็นดอกเหมือนกัน กำลังบำรุงอยู่นะคะ ดอกยังไม่มาเลย นี่ก็จะเป็นโทน เขาบอกว่าจะเป็นโทนสีส้มๆนะคะ ถัดมาอันนี้ โป๊ปจอห์นพอลทู อันนี้ออกเรื่อยๆเลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างของดอกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ก็ยังคงไว้มันยังหอมเหมือนเดิม ก็เลยเอาไว้ก่อน ขี้เหร่ก็ไม่เป็นไร แต่มันก็จะน้อยนะคะ อย่างครั้งเนี้ยมันออกมาประมาณ เจ็ดแปด ดอก จริงๆอ่ะ ดอกทุกดอกอาจจะเป็นทรงนี้หมดเลย เนี่ย เนี่ย สวยใหญ่เนี่ย ได้ที่ฝ่ามือ อ่า สวยใหญ่หอมนะคะ จะมีแค่ดอกเนี้ยดอกเดียวเองที่มันไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เนี่ย อันนี้จะเป็นแบบตูม ตูมอยู่ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่โป๊ปอยู่นะคะ อืม อ่า ถัดมา จะเป็น Spirit of Freedom ตอนนี้ก็คือรอมันแตกกิ่งอยู่ ยังไม่ออก จะเป็นต้นไม้กึ่งเลื้อยก็เลยมีกรงให้ อ่ะ เรามาต่อ อันนี้ อันนี้เป็น William and Catherine จริงๆจะออกเป็นขาวๆนะ แต่ก็ดอกมันน่าจะใหญ่อะ แต่ว่าทำไมมันถึงเล็กก็ไม่รู้ กำลังพยายามบำรุงอยู่ นะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันออกมาเป็นยังไง ตอนนี้เป็นแบบตูมหมดเลยเนาะ อันนี้จะเป็นสีแดง มิสเตอร์ลินคอนจ้า สีแดง แต่ว่าเราเคยรอมันบานหลายทีละ มันก็ไม่แดงอะ มันก็ออกจะออกบานเย็น ค่ะ นี่ต้นค่อนข้างใหญ่ ส่วนต้นนี้เป็นเจ้าส้ม คือน่าจะเป็นกุหลาบพันธุ์ไทยละมั้ง อืม เป็นต้นแรกที่เราซื้อเนี่ยกำลังออกดอกเลย สีแสด ส้มแสด ส้มปรี๊ดเลย เอาไว้เดี๋ยวถ้ามันบานจะมาให้ดู แล้วก็อันนี้ที่แอบอยู่ข้างในจะเป็น อ่า พันธุ์ญี่ปุ่นพุ่มเล็ก ดอกกลาง ไม่ค่อยหอม ก็คือชิโนบุเรโดะ อันนี้ถ้าบานเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิด อ่า กำลังบานเนี่ย สีก็จะสวยแบบนี้นะคะ นวลๆ เหมือน เหมือนนมเย็นน่ะ ดอกจะกลางๆ สวยบานตลอด ต้นนี้จะมีดอกตลอดเลยนะ ไม่ขาด มา ข้างนอกนี้ ก็ยังรอดอกอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า Bishop Bishop Castle ก็เพิ่งออกไป แล้วก็ตัดนะคะ ก็เดี๋ยวรอเขาออกใหม่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็น คอนสแตนต์ สีชมพู บิชอปก็สีชมพู อันนี้ก็สีชมพูนะคะ รอออกดอก อันนี้ อันนี้คือชิโนบูเรโดะ เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ดอกเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ย ดอกมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเนี้ย คือจะเป็นดอกโทนสีม่วงอ่อนๆนะคะ กลิ่นหอมจางๆนะ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะบำรุงใบมันอยู่นี่ นี่เริ่มออกดอกเล็กๆมา นี่ดอกเล็กๆค่ะ อ่า อาจจะสับสนนิดนึง เพราะกุหลาบตั้งใกล้กันไปนิดนึง อันนี้คือ คินดาบลู ออกไปหลายรอบแล้ว อันนี้ก็มาอีกดอกนึงละ มีคนบอกว่าหอมมา แต่ทำไมเรารู้สึกมันไม่หอมก็ไม่รู้ แต่ดอกสวยมากเลย สีสวย สีแบบม่วงม่วงชมพูชมพูอ่ะ อืม ก็อันนี้เป็นดอกตูมของเขาเนาะ ต้นมันแบบเหมือนใบมันไม่ค่อยสมบูรณ์ เราก็เลยแบบริดทิ้งไปบ้าง ก็นี่รอมันแตกกิ่งใหม่เนาะ พยายามบำรุงใบอยู่ แต่ก็เขาก็ออกดอกเรื่อยๆเลยนะ นี่ดอกบัวไม่เกี่ยวละ นี่บัวหลวงเลี้ยงไว้ เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นจูเลียตโรส ตอนตูมเนี่ยจะออกสีเหลืองๆพีชพีช แต่ว่าเดี๋ยวพอบานแล้วเนี่ย มันก็จะออกไปค่อนไปทางเหลือง ถ้าปลูกที่ที่นี่อะเนาะ อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อน แล้วก็ต้นเราอาจจะไม่ได้ใหญ่มากด้วย ดอกมันก็เลยไม่ได้ใหญ่มาก แต่หอมแบบหอมมากนะคะ อันนี้ก็คือกำลังอยู่ในช่วงแต่งกิ่งแตกใบใหม่ จะเป็น เอฟไท เอฟไทโรส ออกสีม่วงเข้มๆ ชมพูชมพู ส่วนอันนี้ ตัดละ ตอนแรกมันแบบยาวระยงระยางมากเลย นี่คือ Red Eden นะคะ ซึ่งมัน มันเหมือนมันช่วงเนี้ยหน้าฝนนะ มันไม่บานเลยอะ มันออกมาเป็นดอกกลมๆ แล้วมันก็แบบเหี่ยวไปทั้งอย่างนั้น ตลกดี เดี๋ยวก็รอเขาออกใหม่ นี่เพิ่งตัดไป อย่าลืมนะคะ ตัดทุกครั้งก็ต้องป้ายแบบนี้นะคะจบละ วันหลังเดี๋ยวพามาดูใหม่เนาะ ถ้ากุหลาบบานตอนนี้ก็น่าจะมีแต่โป๊ปเนี่ยแหละที่บานนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะตัดไปปักแจกันละ
ติดตามรีวิวจาก Cheek Journal Channel ให้กำลังใจกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ